เป็นวันสีเขียว ทุกอย่างต้องเป็นสีเขียวหมดเลย
อืม
วันอังคารอันพฤหัสอันวัน
อืม
วันผม ผมบ้า
ทำทรงอะไรก็ได้เหรอ
มาเอาแบบ
ส่งอะไรก็ได้
มัดจุกหรืออะไรก็ได้เหรอ
ทรงอะไรก็ได้
ตลกตลกเลยก็ได้
หัวยุ่งอะไรก็ได้
แล้ววันศุกร์อ่ะวันศุกร์อ่ะ
เอาถักเปียเอาเปียแล้วกัน
วันศุกร์อ่ะ วันศุกร์ได้ไหม
วันศุกร์ใส่ชุดนอนมาโรงเรียน
จริงเหรอ
จริง
เฟส
อันนี้เรื่องจริง
งั้นเฟสก็ใส่กางเกงในตัวเดียวดิชุดนอน
ไม่แล้วนะ
แม่มีอีกไหมอ่ะ
อืม
Love where are you
เดี๋ยวมัน
Love
มีอี
Love ดูนี่สิ
อยู่นี่
Love
มีเยอะ
เอาไป
โอ้ยดูแต่ละคนมีอาหารการกิน
แล้วคุณนี้อ่ะคุณนี้จะใส่อะไรคะ
กินดีเพราะเจ้าเจ้า
จะใส่ชุดนอนอะไรคะ
จมูกบานเนี่ย
ตีโต้ผูกปีเลยตีโต้เลย
ยักคิ้ว ฝั่งละข้างทำได้ไงวะยักทีละข้างหรอกแม่ดูดูอย่าเลิฟสิ
อืมเห็นแล้วเขาจะทำจมูกบานด้วย
เขายักได้ ยักได้
ดูหน้า
หูก็กระดิกได้กระดิกหูสิเฟส
หวานแล้วเป็นอะไรหูได้
เฟส
เลยก็นั่งมากงหาชัยเลยคุณ
เฟสเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเฟสทำหน้าให้น่าเกลียดเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามนะ ค่อยเริ่มทำนะ
อืมนะ
ทำหน้าให้น่าเกลียดนะ
ไอ้เขียนเอียก่อนค่ะ.